ตอนนี้พี่สายฝนพร้อมแล้วเราไปขยี้กันค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เนียบติดแกลมมาตลอดทั้งเรื่อง แต่จะเป็นยังไงถ้าคุณจะรู้จักพรชีวัน ต้องสลัดคราบนักการทูตแล้วลงใต้ไปตามหาหัวใจ จะหวานจนสวนยางสะเทือนหรือเปล่า เรื่องนี้ต้องขยี้จากเก้าและพีพีค่ะ
เรียกได้ว่าคราวนี้ที่ใครเคย เห็นสรุตเนี่ยติดแกรมมาตลอดเนี่ยคราวนี้ก็จะลดความแกรมลงแบบเยอะมากๆเลยฮะ
ที่เอะอะเห็นใส่สูทผูกเนคไทตลอด
คราวนี้คือจะเหลือแค่เสื้อไม่กี่ตัวเองฮะแล้วก็ลงไปลุยนา ลงไป ดื่มด่ำกับธรรมชาติมากขึ้นอ่าไปกรีดยางไปโอ้โหหลายเหตุการณ์มากฮะเยอะมากๆจริงๆเป็นพีเบา
เป็นพี่บ่าวเต็มตัวเลยอะ
ใช่ไหมพี่ทำเสียงถูกไหมเป็นพีเบาเป็นพีเบา
พี่บ้าวพี่บ้าวใช่ใช่ถูกแล้ว เราก็สวยๆไปค่ะผู้ชายมาตามง้อถึงบ้านอ่าก็เรียกว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่คุณสรุตจะต้องต่อสู้เพื่อความรักก็คือต้องทำอะไรสักอย่างนี่เห็นว่าต้องไปเรียกพี่น้องมาจากวังจุฑาเทพเพื่อแบบมาช่วยแบบให้ความรักครั้งนี้สมหวังเลย
สู้คนเดียวไม่ไหวเหรอคะ ต้องเรียก กองหนุน
ต้องต้องงัดทุกวิถีทางออกมา
แค่อยากเหมือนแบบอยากรู้ก่อนแบบว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า
ไหวหรือเปล่า
เอาไหวหรือเปล่า
พี่บ่าวไหวหรือเปล่า
พี่บ่าวไหวไหม
ไหวอยู่แล้วฮะก็จะเรียนรู้กันไปครับผม
มีเหตุการณ์รั่วๆคุณสรุต
ใช่มีเหตุการณ์ร่วมๆของคุณสรุตครับผมก็ได้ไปได้ไปปลดปล่อยฮะความเป็นสรุตก็คือแบบว่าที่อีกมุมหนึ่งที่แฟนๆไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มา
โอ้จริงๆเราลึกๆคุณสรุปเป็นคนแบบนี้
ฉากหวานจะได้เห็นไหมคะ
โอ้โห
อาจจะซึ้งครับอาจจะซึ้งฮะ
เรียกว่ามดสร้างบ้านได้แล้วอะค่ะได้เห็นถึงความพยายามความจริงใจความความตั้งใจรักของคุณสรุตที่มีต่อชีวันจริงๆ
ครับ
ชงเก่งค่ะ แต่แก้วนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะไปรับความหวานในพรชีวันค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง